ได้เย่ได้ถ่ายคลิปแล้ว รอตั้งนาน เล่นแบบอะไรดีนะ เริ่ม แบบนี้แล้วกัน
หลังก่อน
เออต้องรอแป๊บโอเคไม่ต้องรอ บ่อยมาก เดี๋ยว
เปิดจบมาก
ถอยหลัง
เออ
เร็ว เอ้ย
โคตรอันนี้เลย โคตรอันนี้เลยเสียงนี่ ตอนนี้ โอ้โหได้สูตร
ไปหลังเข้าใช่ปะ
อืมน้ำไปโน่นเลย
เนี่ย โอเครอ แล้ว สาร น่ากลัวมาก สีเสียงแปลกๆสีส้มทุกคนต้องระวังสิ ไอ้ดีไม่สีฟ้านี่โดนได้ปะเนี่ย เคติดมันมาก่อน สีส้มต้องเดินมาสีส้มมาสีหนัก ไอ้สีส้มนี้มันมันติดติดเชื้อ ไปหาไอ้พวกติดเชื้อกันเถอะ
มันเหมือนอันนี้ไอติมเลยอะ
ใช่แบบติดมาก
นะ
มันตามัน มันลงก้น
มาดูแหล่งท่องท่องเที่ยวด้วยโหเนี่ยวัดวัดเข้าไปดูก็ได้เดินพาลูกเดินเข้าไปดูไป
อะไรเนี่ย
ไม่
ไหน ไหนก็ได้ ทุก พัง ไปเอาไม้ก่อน ไปเอาไม้ โอ้โหโดนบู โดน โดนบู โดนบู ฉันไม่ยิ้มเลยอ่ะ ไปดูบวยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย หยุด กองแล้ว เออใช่เขียนก็สี่เขียนสี่ ตายโอเค พวกเรา มันเต็มเลย มาแล้วใช่ไหมตายแล้วใช่ไหมตาย เออไปเลย แล้วไป โอเค เข้าไปมา ประชากร ประชากรทำพี่ เออ เต็มเลย ด้านนอกเออ ตาย ด้านนอก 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 ด้านนอกนะเต็มเลย โอ้ คนเริ่ม หายคนเริ่ม มีเงินพอไหมโอเค คาตาน่า โอ้ยช่วยด้วย หิวข้าวแล้ว ติดเชื้อสีส้ม ติดเชื้อสีส้มติดเชื้อสีส้ม เมืองที่เลือกคือเมืองต่ออ่ะโอเคพอแล้ว